ครับก็สวัสดีนะครับมื้อนี้ช่องวิถีพาไปนะครับพาพี่พาน้องนะครับมาไลฟ์สดนะครับอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับ ส้มป่อยน้อยนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับเสาร์นี้ก็เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบห้านะครับธันวาคมจะจะเข้าปีใหม่แล้วนะครับพามาเบิ่งราคางัวนะครับว่าเป็นจังไดนะครับทางนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องวิถีพาไปนี่ด้วยครับเด้อ มื้อนี้ฟ้าครึ้มนะครับนี่ เป็นจังไดกันเดี๋ยวไปรับชมกันผม แน่นครับนัดนี้เดี๋ยวมาถามแม่ไล่ๆก่อนนะครับเนาะ ไงดีครับแม่นี่แม่สาว เท่าใดเนาะครับนี่
สี่แปดครับ
สี่สิบแปด หนาดีนะครับ สี่สิบแปด ลูกตัวใดล่ะพ่อ ลูกตัวใดหูบ่นะครับนี่
ผู้สาวด้วย
สี่สิบแปดนะครับแม่สาว
แม่สาวสาว
สองปีไปพ่อ
ผ่านสองเดือนผ่านสองเดือนละ
ผสมแล้ว
สองสองสอง
ผสมอะไรมาพ่อ
ฮะ
ผสมอะไรมาครับ
ผมปีศาจแดง
ปีศาจแดงผ่านสองเดือนแล้ว
สองเดือน
อ๋อมีใบมีหลอด
มีใบหมดใบก็อยู่นี่
ปีศาจแดงจักปีแล้วพ่อนี่ผสมเลย
ฮะ
สองปี
งวดสองปี
สองปีนะครับเอาใช่เครื่องดำ
เครื่องดำครับ
ครบเครื่องครับ ร้อยห้าสิบห้าเนาะพ่อประมาณ
ว่าละครับ
สูงใหญ่ดีแม่นี่แข้งขาเราประกันเบิด
รับประกัน
เอา มีตัวเดียวบ่พ่อนี่
ตัวเดียว
ง่วงงามๆเนี่ยเปิดมาพ่อของงามก่อนเลย เอาผู้ใดมักใหญ่ดี เต็มเต็มโต เอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรนะพ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่ห้าสอง
สี่ห้าสอง
เก้าแปดเจ็ดศูนย์
เก้าแปดเจ็ดศูนย์นะครับอยู่อำเภอ
ครับ อำเภอมหาชนะชัย
มหาชนะชัย
ยโส
ยโสต่อรองดีนะพ่อนี่
ตัวร่องไหนอยู่
หลายบ่พ่อ
นิดน้อยบ่หลายเออนิดน้อยบ่หลาย
นิดหน่อยเอา มักใหญ่ๆหนาๆกับโทรมาตอนนี้นะครับเอาขอบคุณหลายครับมันนานครับพ่อ
ครับครับ
พยายามเบิ่งเต็มตัวให้นะครับนี่แม่นี่โครงสร้างใหญ่ดี แข้งขาก็ใหญ่ ผสมแล้วนะครับปีศาจแดงสองเดือนแล้วคนว่า ไปต่อ มาเบิ่งใหญ่ๆด้านหน้าสวัสดีครับได้ไป
ยังอยู่ครับ
เอาครับผม เอามาเบิ่งต่ออันนี้กำลังต่อกันอยู่ <laughs> เอาเพิ่นขายแล้วด้วยครับแม่นี่ใหญ่ๆ ไปมาเบิ่งต่อ มาเบิ่งสายผูพอพันธุ์แล้วกัน เท่าไหร่แล้วพ่อนี่หน้าหนาเท่าไหร่ครับนี่
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่บ่ฮู้ราคาครับ
ใหญ่แห้งเอาท้ายฝากพี่น้องเบิ่งแล้วกันหนา
ของเพิ่นเอารถออก
<laughs>
ราคา
กำลังต่อรองกันแบบรุนแรงนะครับเนาะ พวกนี้ได้ป่ะ
นี่ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นนะครับเอาแม่ลูกห้าหมื่น
แม่กระทับแล้ว
แม่ทับแล้วจักเดือนแล้วพ่อ
ได้สองเดือน
ได้สองเดือนแล้วนะครับทับไปได้สองเดือนแล้วลูกตัวผู้แยกกันมาพ่อนี่
ครับ ฮะ
แยกมาครับ
บ่
บ่แยกเนาะ ลูกบามันว่าพ่อนี่ผสมมา
ประมาณ
ลูกตัวที่ไหนพ่อตัวที่สองมาครับ
ตัวที่สอง
ตัวที่สามในท้อง
อ่า
ตัวที่สามในท้องนะครับแม่ใหญ่ๆ สูงประมาณร้อยสามสิบครับนี่หนาดี เบิ่งแข้งขาเพิ่น ลูกให้ลูกหนาดีครับนี่ <laughs> คุณพ่อฝากเบอร์โทรนะพ่อ
โอ้ยให้ก็เอาสำบาน่ะห้วย
พ่อฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง
สามห้าเจ็ดห้า
สามห้าเจ็ดห้านะครับเนาะ นี่หนาดี ตัวผูคนบ่อยู่นะคนจำไปให้นะครับเนาะ
บ่ได้เว้า
เดี๋ยวมาเบิ่งอีก โซนนี้ก็มีนะครับเป็นงัวแม่นะครับเอาเสียงก็สีดังแน่นะครับพี่น้อง ไปมาเบิ่ง งัวขุนก่อนละไป เท่าไหร่แล้วพ่อนี่
สองหมื่นหกครับ
ยี่สิบหกนะครับเอาห้องไว้ยี่สิบหกนะครับสองหมื่นหก พ่อปีไปพ่อนี่
แปดเดือน
แปดเดือนนะครับเอาจังน้อยพ่อขุนหน่อยนะครับนี่ สองหมื่นหก อ๋อ สูงว่านร้อยยี่สิบครับนี่เอาอยู่บ่โดนบ่ฝากเบอร์โทรป่ะพ่อ
ศูนย์แปดหก
เอาศูนย์แปดหก
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
แปดแปดห้าเก้า
แปดแปดห้าเก้านะครับเนาะอยู่อำเภอใดพ่อนี่
ศรีนราชครับ
ศิลาลาดแต่ว่าอยู่บ่โดนเนาะพ่อว่าขุนข้าวเดียวตอนนั้นเนี่ยพ่อ
ตัวนั้นสองหมื่นห้าครับ
สองห้ากับสองหกนะครับเนาะเอาผู้นั่นสองหมื่นหานะครับนี่เบิ่งช่วงราคาเอาเอาขอบคุณหลายๆครับ ไปมาเบิ่งแม่ไทยเฮาเนี่ย เท่าใดล่ะครับอ้ายนี่
สามหมื่นสอง
สามสิบสองนะครับเอาแม่ไทยหนาดีได้ลูกไปอ้าย
ยังอยู่ครับ
แม่สาว
คุณสมครับ
ผสมจักเดือนเหรอครับ
สองเดือน
สองเดือนแล้วนะครับใส่บามันมา เอาผสมแล้วสองเดือนนะครับนี่ นี่ก็หนาคือกัน แข้งขาดีสูงประมาณร้อย สามสิบได้ครับนี่เครื่องดำหนาเลย ฟังนั่นได้แม่นปะ
งาน
เท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นหน่อย
สองหมื่นเอาสองหมื่นแน่ๆนะครับนี่ แม่ไทยคือกัน อันนี้แห่งหนาผู้ใดมักหน้าหนานะครับแม่นี่ ไอ้ฝากเบอร์โทรบ่
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่
แปดสามเจ็ดเก้า
แปดสามเจ็ดเก้านะครับเนาะอยู่อำเภอใดไอ้
อยู่เสียหลาดครับ
ศรีลาลาดต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับ
ขอบคุณหลายๆครับเอามักรุ่นนี้นะครับต่อรองกับเพิ่นเบิ่ง แม่นี่หนานะครับแม่ไทยเฮา ไทยใส่บามันมาแล้วนี่เครื่องดำแข้งขาดีนะครับเนาะ เดี๋ยวไปถามส่วนแม่ให้ ตัวนี้เด้อพ่อ คุณพ่อฟังนี่เท่าไหร่แค่ครับนี่
ผู้นี่บ่
ครับผม
ผู้นี่เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นนะครับไล่ละสามสิบห้าบ่ ไล่ละสามสิบห้าท้องว่างบ่พ่อ
ต้นนั้นท้องว่างต้นนี้ ทับแล้ว
ตัวนี้ทับแล้วทับไปไหนมาพ่อนี่
ทับบักหยังบุหลามันทับ
บามันแม่นบ่พ่อ
ทับประมาณ
เอาทับบามันมาจักรอบแล้วพ่อนี่จักเดือนแล้วทับไว้นี่
นี่บ่เขาสองเดือนกว่าแล้วล่ะ
ครับ เขาสองเดือนกว่าเอาผ่านสองรอบแล้วไล่ละสามหาแล้วพ่อห้องกันวะนี่ สามสิบห้าห้องนะครับนี่ เอาเครื่องดำ อันนี้ก็ใหญ่อันนี้ท่านได้ทับนะครับเนาะ เบิ่งเอางามดีครับ
จ้างไปเองไป
ทั้งสี่ สามสิบห้าคู่นี้เจ็ดหมื่นนะครับนี่
มึงมารับจ้างโดยเฉพาะเหรอ
เบอร์โทรกับเบอร์เดียวกันครับบอกข้างต้นนะครับบอกเธอแรก ไปต่อ มาเบิ่งงามๆครับ คุณพ่อสวัสดีครับเท่าไหร่นะครับนี่
สามหมื่นสี่
สามสิบสี่โอ้ พอพันนะครับนี่งามงามลูกตัวใดล่ะพ่อ
ฮะ
ลูกตัวใดครับนี่
งัวเถิก
ลูกผู้ใดฟังหูครับ
บ่หูเพื่อน
แต่ว่างามดีสามสิบห้า
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่ห้อง
เออห้อง
เอาห้องไว้สามสิบสี่นะครับนี่ งามดี ลูกน้อยจักเดือนแล้วพ่อนี่
ฮะ
จักเดือนแล้วครับ
กำลังหกเดือน
หกเดือน
เจ็ดเดือนนี่ละ
หกเจ็ดเดือนนะครับเนาะเบิ่งถ่ายเบิ่งสูงมันร้อยสามสิบห้า แม่นี่ได้พ่อสาวหน่อยเด้
สองเจ็ด
สองเจ็ดนะครับเอาสาวหน่อยสองเจ็ด สีออกออกกับตาลหมอแน่นะครับนี่เนาะเครื่องดำเหมือนกันจักเดือนแล้วพ่อ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนนะครับเนาะสูงประมาณร้อยยี่สิบยี่สิบห้าเลยครับนี่ สองสไตล์ คุณพ่อฝากเบอร์โทรบ่ เอาฝากให้นะครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดสามแปด
แปดสามแปด
หนึ่งศูนย์สองสอง
หนึ่งศูนย์สองสองนะครับอยู่อำเภอไหนพ่อศิลาราชนะครับเนาะเอาว่ามันแน่นนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ศิรราชศิรราช
จะได้มักน้ำได้ครับนี่สองสไตล์
ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะพ่อ ส่งส่งไกลไปไหนพ่อนี่
ฮะ
ส่งได้ว่าขันโทษทางไกลมา
ได้ได้ได้
คุยกันก่อนเนาะพ่อเนาะ
มาคุยกันก่อน
เอาคุยกันก่อนนะครับผู้ใดมักแม่สาวก็ผูหน่อยเพิ่นเอามันมานะครับ เอาเบิ่งต่อ ได้มาบ่ายมื้อนี้ ได้มาบ่ <laughs> มาเบิ่งอีก เท่าไหร่ล่ะพ่อ สามสิบห้า สามห้าบ่เอา สามสิบห้าเลยครับงัวขุนเพิ่น เบิ่งขุนก่อนนะครับเนาะอันนี้จักเดือนแล้วพ่อ
สามหมื่นพันห้า
สามหมื่นหนึ่งพันห้า เอาสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยได้ครับนี่เพราะมันสามหมื่นหานะครับ
สามหมื่นสองพันห้าร้อย
ตัวนั้นเท่าไหร่พ่อ
สองสามหมื่นสองพันห้าร้อย
สามหมื่นสองพันห้านะครับสามสองห้ากับสามหนึ่งห้านะครับนี่ อันนี้ปีกว่าไปพ่อ
ครับครับครับ
ทั้งสอง นะครับเอาเฉลี่ย สูงก็อยู่ประมาณเกือบร้อยสามสิบห้า
ครับผม
บวกไปแล้วครับนี่ แข้งขาดีเอาไปคุ้นได้พอดีนะครับรุ่นนี้ คุณพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามเจ็ดหก
สามเจ็ด
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
สี่ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ศูนย์แปดหนึ่งนะครับอยู่อำเภอใดพ่อ
ครับผม เบญจลักษ์
อยู่เบญจลักษ์นะครับเนี่ยเอาเบิ้งเดี๋ยวไปเบิ้งไทยให้ เดี๋ยวผู้ใดอยากได้เขาขุนนะครับเนาะ สามสองห้าสามสองห้าเนาะพ่อเนาะ เบิ้งไทยเอา สามสองห้ากับสามหนึ่งห้า แน่นๆล่อขุนครับนี่ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวไปถามให้เบิ้งเรื่อยๆเอาวนขึ้นมาด้านบนเนาะ เท่าไหร่แล้วครับว่านี่
สามเก้า
สามสิบเก้านะครับเอาแม่เนื้อหนาผสมไหมครับนี่
โอ้ยผลว่าเสื่องมาแล้วล่ะเสื่องตูมาว่าได้สองเดือนอืม
โค้มโต สองเดือนบามันบอกว่าเพิ่นว่า
แม่น
โค้มบามันมาเอา
อ่าหัวหัวอยู่บ้าน
สองเดือนแล้ว ท้องแรกบ่ครับนี่
แม่นหัวกับทองแดงหัวสาวนี่ล่ะ
ท้องแรกหัวสาวเลย
เบิ่งเขา
สองเดือนนะครับเบิ่งแข้งขาดีเบิดนะครับนี่ ผู้ใดมักหน้าหนาแม่นี่นะครับนี่อ้วนดี สูงประมาณร้อยยี่สิบได้ครับนี่ เบิ่งถ่ายเพิ่น เอาเครื่องดำโค่นหางใหญ่ครับนี่ เอามาตัวเดียวบ่พ่อ
ก็พูดสุด
เอาอยู่ชุดต้องให้นะครับเนาะเอาเดียวผู้ใดมักแม่นี่เอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้านะครับเนาะเอามั่วอยู่ทางละเอียดเท่านั้นพ่อ
แมน ครับหนึ่งร้อยเอ็ด
เอาต่อรองได้อีก
ก็ลองไอ้แน่จักหน่อย
นิดหน่อย เอาเนี่ยจังเอาขอบคุณหลายๆครับ ไปเบิ่งต่อมาเบิ่งงามๆเนี่ยบัดนี้ห่างกัน หนาดีครับแม่นี่ เท่าไหร่เนาะครับนี่ สี่สิบเจ็ด อ๋อสี่สิบเจ็ดแม่โลน น่าจะโลนธรรมชาติครับนี่ เบิ่งเครื่องดำ แข้งขาดีนะครับ อันนี้โลนธรรมชาติไว้ เดี๋ยวโลนธรรมชาตินะครับ ไปเบิ่งอีกด้านหนึ่ง งามดีครับแม่นี่ เอาเป็นต่อกันก่อนนะครับเนาะเอาท่านอย่างนี้ พ่อสวัสดีครับ
ครับ
เท่าไหร่แล้วพ่อ
สี่ห้าครับ
สี่สิบห้าแม่สาวหน่อยอายุจักปีแล้วพ่อนี่
อยู่สองปีนี่ละ
สองปี
ถ้าพ่อสองปี
พอท่านพ่อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาพอท่านพ่อสองปี เบิ่งแข้งขาดีเพิ่นเนาะพ่ออันนี้ลูกตัวใดแล้วพ่อนี่ฮู้บ่ครับ
แม่ บ่มัน
เครื่องดำท้ายหนาสูงประมาณร้อย ร้อยสามสิบห้าได้ครับเนี่ย แม่สาวหนาดีแม่นี่ แม่ใหญ่เด้อพ่อ
แม่ใหญ่แม่ลูก
แม่ลูกห้องไว้
ห้าหมื่นสาม
ห้าสิบสามลูกตัวแม่
อืม
ตัวที่ใดเพิ่นพ่อ
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ ได้จักเดือนแล้วครับลูกสาวเนี่ย
ลูกได้ประมาณสองเดือน
ประมาณสองเดือนนะครับเอาห้าสิบสามนะพ่อ เลยมาเดี๋ยวเบิ้งท้ายให้นะครับ นี่ลูกสาวเพิ่น แม่สูงประมาณร้อยห้าสิบครับนี่ เอาเดี๋ยวไปถามเบอร์โทรให้ คุณพ่อฝากเบอร์โทรป่ะพ่อ
ครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์
หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับเนาะอยู่อำเภอใดพ่อ
ครับ เครื่องในครับ
อยู่เขื่องในมักหน้าหนาแม่นี่นะครับนี่ เอาขอบคุณหลายๆครับ ไปไปเบิ่งต่อ เงินนะครับนั่นนี่ ของพ่อว่าส้นนี่
แม่นครับ
เท่าไหร่แล้วพ่อ
สามหมื่นเก้า
สามสิบเก้าเอาบามันผสมมาไปพ่อนี่
สมสองเดือนแล้ว
สองเดือนสมตัวบามัน สีแดงเอาบามันสีแดงผสมสองตัวแล้ว สามกัวเนาะพ่อ สามสิบแปดนะครับเบิ้งแขนขาเพิ่น ผสมหลายเดือนนะครับนี่สูงนะครับเบิ้งถ่ายเอาเครื่องดำนะครับ องศาใหญ่ดีไหมนี่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้า นะครับนี่ เอา เริ่มมาโครงสร้างใหญ่ๆนะครับเด้อ อันนี้แม่เนาะพ่อ
บ่แม่น
เอาแม่ มานำกันเนาะครับเนาะ ตัวตัวใดตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้มันสี่เก้า
สี่สิบเก้านะครับเนาะเอาหนาคือกันหนาคือกัน ท้องไหมพ่อนี่
ท้องแล้ว
จักเดือนแล้วพ่อ
ห้าเดือน
ห้าเดือน เอาท้องห้าเดือนแล้วเง่าอะไรหนาพร้อม <laughs> ท้องห้าเดือนใส่ตัวใดมาพ่อนี่
ใส่ใส่พอใส่พอโตคือกัน
พ่วมโตคือกันนะครับเนาะ
มันสมตัวบ่นี่ สมตัวหรือมีหลอดอยู่บ่
นี่มีแตหนาเอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรมาพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้า
สี่สองเจ็ดแปด
สี่สองเจ็ดแปดนะครับเนาะอยู่อำเภอใดพ่อ
เครื่องใน
อยู่เขื่องในนะครับเนาะโทรมาต่อรองได้เนาะพ่อ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับ เอาไปมักหนาๆนะครับสองแม่นี่ หนาดีครับตัวจริงแต่สิเบิ้งส้นงามๆอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆ ไปเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้ง สีเท่าให้ เท่าไหร่ล่ะครับพ่อนี่
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สองแปดห้าครับเอาเลขสวยนะครับนี่สองแปดห้าหัวหัวเท่าหัวแม่สาวป่ะครับ
สาวครับ
จักปีแล้วครับนี่
บ่แน่ใจคือกันครับ ปีกว่าแหละ
ปีกว่านี่นะครับเนาะสูงร้อยสี่สิบห้าพุ่นแล้วครับนี่ เงาอาลาดเอาผู้ใดหาแม่เท่าสองแปดห้าได้ครับนี่แข้งขารับประกันเบิดนะครับเนาะ
ครับรับประกันครับ
ฝากเบอร์โทรป่ะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกเจ็ดศูนย์ศูนย์
หกเจ็ดศูนย์ศูนย์
สองสองสามครับ
สองสามสาม
สองสามสองสองสาม
สองสองสามนะครับเนาะเอาผู้ใดมักนำโทรมาต่อรองนะครับเนาะ
ครับโทรมาต่อรองได้เลยครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ นี่นะครับสองแปดห้านะครับนี่ แม่ท้องสี่สิบห้าถอยเดี๋ยวหาให้ได้ครับได้กระสิเบิ้ง แบบ หลากหลายให้นะครับเนาะ งัวแน่น แน่นตลาด มันสิหาอันไหนเนาะครับ เอาเดี๋ยวผมไปเบิ้งโซนออกด้านนอกครับมันยางบ่ได้ มาเบิ้งเจ้าประจำที่สวัสดีครับเท่าไหร่แล้วพ่อ
สามสี่
สามสิบสี่นะครับเอาแม่สาวน้อยสามหมื่นสี่ สูงร้อยประมาณร้อยสี่สิบครับนี่เอามาจากตัวพ่อมานี่
เอามาสองตัว
เบิดแล้ว
บ่ตัวหนึ่งอยู่หัน
โอ้เรื่องน่าบุญนะครับเนาะ
ตัวใหญ่
สามสิบสี่ แม่สาวปีกว่าบ่ครับนี่
ปีกว่าครับ
ปีกว่าท่านเด็ดนี่นะครับเนาะท่านเด็ดพร้อมผสม เดี๋ยวโอ้โทษครับผม ไปเบิ้งถ่ายให้ หัวแน่นแน่ครับวันนี้ เบิ้งถ่ายเบิ้งครับ ไม่หอยเบิ้งหลาย พ่อฝากเบอร์โทรให้นะพ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองสี่แปด
สองสี่แปด
สามสี่ห้า
แปดสามสี่ห้านะครับเนาะเอาทางละเอียดเท่ามันมานี่เก่านะพ่อ
ครับผม ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
มาเบิ้งข่างกันหน้าหนา สวัสดีครับเท่าไหร่ครับนี่
จ้า อยากได้หกสิบสามจ้ะ
หกสิบสาม
แม่ม่านประกันท้องจ้ะ
แม่ม่านประกันท้อง
จ้ามีใบมีหลอดใบเดี๋ยวใบอยู่ในกระเป๋าไปซื้อกาแฟ
ใส่ใส่ตัวใดมากครับนี่
บัก เอส เค ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์จักเดือนเหรอครับ
ค่ะ สาม สามเดือนวันที่สี่เดือนหนาคือเป็นสี่เดือนนะ
อ๋อวันที่สี่เดือนหน้าจะไปเข้าสี่เดือนสามเดือนกว่าแล้วนะครับเนาะ
แม่นเขาสี่เดือน งัวเลี้ยงธรรมชาติเพิ่นบ่ได้ขุนมันก็เลยแม่นค่ะประกันเลย
แข้งขาดีเบิดนะครับเนาะ
ประกันท้องประกันแข้งขา
ใส่หาสองศูนย์มา
ลูกตัวที่สองในท้องเด้อ
ตัวที่สองในท้องนะครับ เครื่องดำนะครับถ่ายสูงประมาณร้อยห้าสิบห้าได้ห้าสิบห้าบวกไปแล้วครับนี่ เบิ่งเอา หกเท่าไรก็ครับ
หกสามจ้ะ
หกสิบสามต่อรองได้อีก
ได้หน่อยๆเด้อ
ได้หน่อยๆเด้อนะ
<laughs> ซื้อมาแพง
เอาหกสิบสามนะครับแม่นี่
ซื้อมาแพงงัวตัวนี้
แม่ใหญ่ๆ
ซื้อมาแม่กับลูกนะขายลูกมันไป
<laughs> แยกลูกไปแล้ว
โดนและล่ะ
ขายไปเท่าไหร่ครับลูกลูกเพิ่น
ขายไปเกือบสามหมื่นอยู่
เกือบสามหมื่นเอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสามจ้ะ
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์อยู่
จ้ะงัวตัวนี้ซื้อมาแต่บ้านเข้มอุบล
อุบล
จ้ะ ซื้อมาเลี้ยงไว้โดนเติบแล้วจ้ะ
มาเลี้ยงไว้นะครับเอาหมักน้ำโทรมาต่อรองเอาหกกัว
จ้ะ
<laughs> เอามันมานะครับผม แม่ใหญ่ๆหนาๆนะครับใส่หาสองศูนย์ไว้ตัวที่สองค่าทองนะครับนี่ สามเดือนกว่าแล้วนะครับผสมไว้ ไปต่อ ของพ่อว่าครับนี่ เห็นบ่
แม่ครับ
เท่าไรครับพ่อ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่สิบห้าผสมมาไปพ่อนี่
บอครับ
ห้องว่าง แม่
แยกลูกมันออก
แยกลูกไปเท่าไรพ่อลูกเพื่อน
ลูกขายสามหมื่นตัวผู้
ตัวผู้ขายสามหมื่นนะครับเครื่องดำหนาดี สูง ร้อยห้าสิบห้าไปแล้วครับ เอาหัวแน่นครับมัน แข้งขารับประกันเบิดแล้วพ่อ
ครับครับ
ลูกตัวที่ไหนแล้วพ่อนี่
ตัวที่สาม
ตัวที่สามแล้วนะครับ เอามาจากตัวแล้วพ่อ
ตัวเดียวนี่ล่ะ
พ่อฝากเบอร์โทรบ่ หรือสิขายอยู่
คือขายอยู่ครับ
เอา
ขายอยู่
มันหมานะพ่อ
ครับครับ
เอาขายฝากพี่น้องเบิ่งแล้วกันครับนี่ช่วงราคา เอามาเบิ่งงามๆของเจ้าประจำสวัสดีครับ
ครับ
เอามาจากตัวอะไรมานี่
มาซีครับ
สี่เหลือจากตัวครับ
ยังซีก็
สี่เก้าอันไหนแน่ครับนี่
ตัวนี้
แม่นี่มาครับ
แม่นครับ
หูกระทบจักอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
แม่น พ่อปีกว่า
ปีกว่าห้องไว้
สี่สองครับ
สี่สิบสองนะครับเนาะ ลูกตัวใดได้นี่หูป่ะครับ
พบตัวครับน้ำบาน
โค้มโตมาน้ำบ้านเอาอันนี้ลูกโค้มโตนะครับแสดงว่าแม่นี่สุดยอดได้ครับนี่ เอาเบิ่งเอาพี่น้อง สายหูสี่สิบสองปีกว่าเครื่องดำ สูงประมาณเกือบร้อยสี่สิบหมดแล้วครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้ย่านงวดตีนะครับทุกคน เบิ่งถ่ายเพิ่นเครื่องดำหนาๆนะครับเนาะ ไปต่อสี่สิบสองแม่นี่แม่นได้
แม่นี่ห้องหาหมื่นสาม
ห้าสิบสามท้องแล้วป่ะครับนี่
สมพันรอบนึงครับ
รอบหนึ่งแล้วผสม
ห้องง้อง้อเจ้าของ
ว่าจะของเองตัวใดไอ้
ง้อง้อพอพัดเจ้าของ
พอพันบาซินเนี่ยบ่
บามันครับ
บามันนะครับเอาเป็นไส้บามันนะครับเนาะ ใหญ่ๆผ่านแล้วรอบหนึ่ง
ครับผม
ตัวใดก็ครับหาไปเลยครับ
หาหมื่นสามครับ
ห้าสิบสามนะครับนี่หนาผู้ใดมักหน้าหนาทองใหญ่ๆได้ครับนี่
ครับผม
ห้าสิบสาม
ครับผม
สูงกว่าที่ร้อยสี่สิบห้าอยู่หน่อย
แม่นครับ
ไม่ให้หนากับสาวหน่อยเดี๋ยวครับนี่
แม่นครับคู่นี่ห้องหาหาครับ
คู่นี่ห้าสิบห้านะครับเนาะ
ครับผม
จักปีละ
ว่า ต้นปีนะ
สี่ส้นปีนะครับห้าสิบห้านะครับ ตัวละสองหมื่นกว่าบาท แม่สาวสูงประมาณร้อย ยี่สิบห้าแม่นี่ประมาณร้อยยี่สิบนะครับเนาะ แข้งขาหนารับประกันเบิดรับประกันตำนี้สุดโตได้เนาะ ฝากเบอร์โทรให้นะครับไอ้
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
เจ็ดหนึ่งศูนย์สามนะครับเนาะทางอุบลนะครับไอ้เนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับมันหมานะครับผม ไปมาเบิ่งของคุณพ่อแล้วนะสวัสดีครับ เอามาจากตัวแล้วพ่อ
มาสามตัว
สามตัว
มาสามตัว
นี่ไงนี่พ่อ แม่นเบิดบ่นี่ อันนี้เท่าไหร่พ่อ
สองลูกของมึงสอง หกหมื่นสองพัน
เท่าไหร่ก็ว่า
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง
เออ
หกสิบสองนะครับเนาะ
หกสองหกหกสอง
อันนี้ผสมไหมพ่อนี่
ผสมเรียบร้อยแล้วนี่ใช่เลยเงี้ยเนี่ยแรง
เป็นเป็นเล่ป่ะพ่อ
แม่นออกเรียบบามันบามัน
เล่มัน นะครับแต่ว่าออกบามันหลายนะครับเนาะ
บามันบามันไง
เอาแข้งขาดีเบิดเนาะพ่อ
บอดีดีดี
แดงแป๊ดเลยเล่มัน
เรียงง่ายผสมเรียบร้อยแล้ว
ตัวที่ใดพ่อเนี่ย
ฮะ
ตัวที่ใดผสมไหมเนี่ย
ผสมตัวที่แรกละ
ตัวแรกเลยเอางัวสาวท้องแรกจักเดือนกับพ่อ
ตัวแรกเลย ฮะ
จักเดือนแล้ว
นี่ลูกมันลูก นี่ นี่หลอดไหมลูกนี่ท้ายหลอดเขาเบิ้ง นี่
ใส่ศูนย์ จีเคศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด เออยี่เคสองศูนย์เจ็ดนี่
เมื่อไรพ่อมือผสมเพิ่น
นี่นี่บอกเขาเลย
วันที่เจ็ดเดือนสิบสองนะครับนี่เอา
เออ เออ
ใส่เดือนนี้วันที่เจ็ด
เออ
เรียบร้อยห้องแรก
เออ ทองแรกทองแรก
ผู้ใดมักนั่นหนา หกสิบสองห้องไว้
เออ
นะครับ
มองราคาขายก็จะหากล้วยละ
เล่มัน หากลัวขายเลยนะพ่อนะเห็นบ่
เออ หาเจ็ดตัวนี้
หาเจ็ดขายเลย
เออหาเจ็ด
เอาบอลเดาหาเจ็ดนะครับ
เออนี่
มีทรงพร้อม
นี่ตัวละหาเจ็ด
ตัวนี้ให้พ่อ
เออตัวนี้
หาสิบ
ตัวนี้ห้องหาแปดจะขายหาเจ็ด
หาแปดขายหาเจ็ด
เออมันท้องหมดหรอ
ท้องไงพ่อท้องไหนมาเนี่ย
เออท้องแรกท้องแรก
ท้องแรกโค้มตัว
นี่
เอามีใบอีกนะครับเนาะ
เออ ไอ้เบิ้งรวด นี่บอกตู้ซูนี่
ใส่เคสามหนึ่งนะครับนี่มือใดพ่อใส่มือใดครับ
เออเจ๊จำนี่เออ สามเดือนกว่าแล้วลูก
วันที่สิบสองกันยานะครับเอา
สิบสองกันยาเออ พานรอบหมดเหรอ
กันหลายผ่านเรียบร้อยแล้ว
เออ
นะครับนี่แม่นี่ได้พ่อ
แม่นี่หาหาลูก
หาที่มาแม่สาว
เออ แม่สาว
จักปีแล้วพ่อนี่
เออ วัวสิบเก้าเดือนเออ
สิบเก้าเดือนนะครับเนาะอ๋อสิเข้าสองปีแล้ว
ที่เขาสองปีละ เริ่มเป็นประจำเดือนแล้ว
ความผสมนะครับ
พอผสมยาว
เอาแข้งดี
ยาวตามรถไฟ
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าแข้งขาดีทุกตัวนะพ่อเนาะ เอาเบิ่งแข้งขา
ใส่ดีถ่ายห้ามอีดำปื้อ
ห้าสิบสาม ตัวนี้อะไรพ่อ
โอ้ตัวนี้ หาสิบหา
ห้าสิบห้าตัวนั้นหกสิบสอง
ตัวนั้น เออ
ขายห้าสิบเจ็ดขายเลย
เออขายหาเจ็ดแม่นี่ขายหาแปด
เอา ห้าแปดเอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรให้นะพ่อวันนี้
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสองสี่
สามสองสี่นะครับเนาะเอาคุณพ่อดาราโทษตอนนี้รถตอนนี้
ติดต่อมาเลย เออติดต่อมาเลย รถตอนนี้เลยไปส่งพร้อม
ส่งส่งพร้อม <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับ
ไปพร้อม
พ่อดาราหน้าหนาใหญ่ๆ เอามาต่อเดี๋ยวครับ เบิดแล้วครับเนี่ย
บอดิขายลูกเดียวนี่
อันอันไหนแน่ครับเนี่ย
ตัวนี้สามสิบสามครับ
สามสิบสามนะครับ
แม่สาวความสม
เออ
แม่สาวพร้อมผสม สามสิบสามนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับเนี่ยเอาแม่สาวพร้อมผสมราคาเบาลงมาเนี่ย แข้งขาดีนะครับเนาะ
รับประกัน
ฟังไหนอีกครับวันนี้
ตัวนั้น
อันนี้ว่าไป
สองแปดห้า
สองแปดห้า
ครับความสมคือกัน
เอาสองแปดห้าพร้อมผสมเครื่องดำสองปีป่ะครับเนี่ย
ครับประมาณสองปีส้นสองปี
ประมาณสองปี พร้อมผสมนะครับแม่นี่ อันไหนอีกครับไอ้
นี่
แม่บักตาลหมอว่า
ตัวนี้ สองห้าห้า
สองห้าห้า พร้อมผสมไหมครับนี่
บอบอบอมันห้องก็บด
ปีกว่า
มันปีกว่า
สองห้าห้าสองหมื่นห้าพันห้านะครับนี่
ตัวนี้สี่หมื่นนี่
แม่ใหญ่สี่หมื่น
ครับ
อันนี้ผสมไปครับนี่
ยัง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 ครับ
แม่สาว
ครับ
พร้อมผสมนะครับ
ความผสม
สี่หมื่นหนาขึ้นมาเนี่ยฟังนี่เอา เอาไปเบิ้งให้ แม่นี่เท่าไหร่ครับ
แม่นี่ก็สามหมื่นพัน
สามหมื่นหนึ่งพันนะครับเนาะ
สูง
สูงร้อยสี่สิบห้าได้นะครับเนาะ
สี่สิบห้าบวก
สามหมื่นหนึ่งพันนะครับแม่สาวกัน
แม่น
ความผสมครับ ความผสม ตัวได้ครับไอ้ หมดแล้วนะครับเอา งัวเพิ่นสองหมื่นกว่ามาถึงสามหมื่นนะครับ
มีสี่หมื่นตัวเดียว
เอาสี่หมื่นตัวเดียวแม่หน้าหนานะครับเนาะ เบิ่งเดี๋ยววนเบิ่งไทยนะครับ แม่นี่เครื่องดำนะครับแม่ใหญ่หน้าหนากับเครื่องดำนะครับนี่เอาเบิ่งแข้งขาเพิ่นรับประกันเบิด มีแต่งัวสาวนะครับเนาะ รับประกันทุกอย่างนะครับได้เนาะต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ต่อรองได้
ฝากเบอร์ด้วยนะครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เก้าสองสี่ศูนย์
เก้าสองสี่ศูนย์นะครับเนาะที่บอลเขืองในเฮา
ครับ ครับผมครับครับรับประกันตำหนิคือเก่าล่ะ
จากเก้าชาวประจำ รับประกันตามนี้สุยางนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ ครับผมครับครับ
มันผ่านนะครับผม
มันมา
เอาประเด็นมากงัวรุ่นนี้นะครับราคา บ่แพงนะครับเนาะต่อรองกับเพิ่นได้อีก นะครับรับประกันตำหนิให้สุยางนะครับนี่